สวัสดีครับทุกคนนะ <laughs> ก็วันนี้เรามาอยู่กับเกมBlock Story ถูกเนาะใช่น่าจะอ่านถูก วันนี้ตอนแรกกะว่าจะลง Minecraft นั่นแหละแต่ว่าเปลี่ยนใจ เพราะว่าเดี๋ยว Minecraft เราจะทำเป็นเล่นกับเพื่อน เดี๋ยวต้องตอนนี้เพื่อนไม่สะดวกไงเดี๋ยวรอเพื่อนวันไหนเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วเดี๋ยวอัดคลิป สามารถไปติดตามเพื่อนผมได้นะเพื่อนผมก็ทำช่องอยู่ชื่อว่าหน้ากากเกมคือเป็นช่องไม่ดังอะ เดี๋ยวคอยดูไม่อีกไม่นานมันจะมาต่อยกู เดี๋ยวจะโดนเพื่อนต่อย <laughs> มาตัดไม้ เดี๋ยวอะไร ไปมันให้เราไปคุยกับพ่อมด พ่อมด ใครเห็นพ่อมดบ้างอะ พ่อมด อาจจะต้องดูที่สูง นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรยังไม่เคยเห็น เกมนี้ผมเคยเล่นมาก่อน ยังพอจำได้อันนี้ไงพ่อมด ไปสู้กับใครมาทำไมเลือดลด มันให้ทำอะไรนะเดี๋ยวแป๊บ ยังงงแป๊บนึงมันให้ทำอะไรอ๋อ อันเนี้ยทุบแตกแล้วโอเคเสร็จ <laughs> ก็ตัดต้นไม้แล้ว เออเนี่ยเก็บมาแล้วตัดไปก่อนหน้านี้แล้วมา ส่ง quest อ่อน อ่ะฮะแล้ว เสร็จแล้วให้ไปหาถ่าน ถ่านมีถ่านไหม คุณมีถ่านที่ผมยืมไหม ที่เก็บไปหา ถ่านรู้สึกว่าต้องไปหาจากในถ้ำนะ ดูก่อนแถวนี้มีถ้ำไหมถ้าไม่มีก็อาจจะต้องตัด คลิป ส่วนมากเกมนี้มักจะเกิดในทะเลทรายนะ วิน้ำ นี่อะไรอ่ะแกะ ไม่เคยเห็น ขอพูดสักหน่อยคือก่อนหน้านี้อัพเกมนี้ไปแล้วนะแต่ว่าไฟล์เสีย <laughs> ไฟล์คลิปมันเสีย เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ ดูจากท่าทางแล้วไม่ควรเข้าไปโดนอ่ะ ไป เฮ้ยมันไม่มีถ้ำเลยเหรออุ้ย เฮ้ยชื่ออะไรอ่ะ ชื่อบ๊อบ บ๊อบ เฮ้ยตรงนี้มีอีกตัวชื่อบ๊อบเหมือนกันเหรอ อ่านว่าบ๊อบแหละ โอ้ โอ้เฮ้ยอันนี้ไม่เคยเจอคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้ไม่เคยเจออ่ะ นี่มาอุ้ยมีประตูด้วย ไม่ต้องทำ quest แล้ว สำรวจ map อ่าฮะเฮ้ยเราไปทำ quest ดีกว่าเดี๋ยวมันจะไม่ได้อันนี้ อ่ะ อู้ ไม่เจอถ้ำเลยนะเนี่ยนี่อะไรอะหมูน้องหมูลูกหมู ชื่อลูกหมู โห เฮ้ยมันไม่มีถ้ำเลยนะเนี่ยน่าจะมีสินะโอ้หมูป่า เฮ้ยนี่เอ้ยใช่ปะเนี่ยใช่ปะใช่ปะ นี่ไงเจอแล้วลงค่อยๆอุ้ยลงแบบนิ่มนวล อ่าฮะ คือ หาทางลงที่มันไม่เจ็บตัวก่อน เฮ้ยแถวนี้ไม่มีบล็อกฐานเลยใช่ไหม ฐานอะฐาน วิกมดปฏิกับ ถ้าเกิดเราเจอฐานแล้วมันจะส่องแสงเป็นสีม่วง ไม่น่ามีอ่ะดูแล้วไม่มีแสงสีม่วง งั้นอาจจะต้องไปถ้ำอื่นอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ย อุ้ย อ้าวกอบบินขอบคุณนะ กอบบิน กอบบิน กอบบินไม่ต้องกระดกลิ้นเนาะ ไปหาถ้ำอื่นดีกว่า เฮ้ยทำร้ายคนทำร้ายคนอ้าวเรียบร้อยตายเวล3ซะด้วย ตอนนี้ quest ต้องไปหาถ้ำอื่นอะถ้ำนี้มันไม่มีอะ โอ้ยเราอุตส่าห์ตามหางั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนเจอถ้ำเลยแล้วกันเนาะ ไป โอเคครับเราเจอถ้ำเรียบร้อยเป็นถ้ำที่ดูแปลกมากเลยนะเอ้ยแมงมุมแมงมุมแมงมุมเลเวล17อย่างนั้นเหรอเฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย ช่วยผมด้วยครับช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาฟันมันเลยสู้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 ฮู้สู้สู้แป๊บนึงกดอาชีพยังโอเคสู้สู้เย้ แมงมุมกาก มา นี่ไงเจอแล้ว เจอถ่านแล้วเจอถ่านแล้ว หานานมากเลยถ้ำเนี้ยหาเกือบครึ่งชั่วโมงไงเฮ้ยอันนี้พูดจริงนะเกือบครึ่งชั่วโมงอะกว่าจะเจออะคือเดินทางยาวมาก คือตายนี่คือหาไม่เจอนะถ้ำเนี่ยคือหาคือแบบไม่เจอนะ โอเค ไหน ฮะขี้เกียจอ่าน โอเค ให้ครับคบเพลิง บางคนอาจจะสงสัยนะผมไปเจอเตียงได้ไงคือ ระหว่างทางเดินมาเนี่ย เจอบ้านแล้วก็สงสัยว่ามันคืออะไรก็ลองเข้าไปดูก็เห็นว่ามันมีเตียงไงก็เลยขุดมาด้วย <laughs> โอเคต่อไปให้ทำอะไร ฮะมีไม้อยู่ในตัวอยู่ สี่อันวาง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 โอเคได้มาแล้วทำอะไรต่อ ขุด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 เขาให้เราทำดาบสินะ แต่แนะนำถ้าเกิดทำ quest เอ้ย ถ้าเกิดคำตัวคำมาปุ๊บ ให้ทำ pickaxe ก่อน อือฮึ ให้ทำ pickaxe ก่อนเลยเป็นอย่างแรก เพราะว่าถ้าเกิดเราทำดาบไปเนี่ย เราก็ต้องไปทำอย่างอื่นต่อ แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องใช้มือขุดขุดมันจะนาน เราก็สร้าง pickaxe ก่อน พอสร้างเสร็จปุ๊บเราก็มาขุดใหม่ เออเนี่ย ไวกว่าเดิม ทีเนี้ย มาขุดสามอันครบ วาง วางสร้างตรงนี้เลย วาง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  นี่ แล้วก็ ขุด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  ขุดมาสองอัน แล้วก็ไปส่ง นะคะให้ทับดาบ ถ้าเกิดเรา เฮ้ย ให้ฆ่าแมงมุมห้าตัว เออ ตัวนั้นไม่น่าใช่แมงมุมนะ เออ แมงมุมเมื่อกี้ยังเจออยู่แถวนี้อยู่เลยนะ สองสามตัว มันทำอะไร quest ขุดก้อน เก็บก้อนหินสองอัน อ่ะเก็บก็เก็บ ขึ้นไหม ไม่ขึ้น bug แล้วมั้งเนี่ย แป๊บนึง มัน bug แล้ว ช่างเถอะ ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ มันน่าอาจจะรำคาญหน่อย แสงอะไรอ่ะ ไม่น่าใช่ นี่ไงแมงมุมแมงมุม ให้เก็บแมงมุมห้าตัว ทำไมคุณทำอย่างนี้ ยังไม่ได้ฆ่าเลย เฮ้ยแมงมุมแมงมุมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นึกว่าแมงมุม แมงมุมจ๋า ขอฆ่าหน่อยจ้ะ อยู่ไหนจ๊ะ แมงมุมจ๋าเอ้ยนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะเอาช่างเถอะไป อุ้ยน่ากลัวไม่เอาไม่ไป อ่าฮะ แมงมุมน่าจะอยู่อุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ เจ้าเด็กน้อยฮิวโก้ <laughs> น่ารักดี ทำอะไรกันอยู่อ่ะ สวัสดีครับ ไม่เจอแมงมุมเลย อันนี้มองไม่ค่อยเห็น เฮ้ยเรามีครบเพลิงนี่หว่าลืมไป โอ้พระเจ้า ตัวนี้ ตัวนี้ พ่อมด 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 warp มาหน่อยพ่อมด อย่าเพิ่งหายนะ อ๋อโดนตีอ๋อโดนตีโดนตี หมีเหรอ อ๋อหมี อะไร อะไรไม่กลัวเราจะสู้ ยืนหยัดสู้ ไม่ห้ามตาย เออหนีไปเลยให้รู้มั่งใครใหญ่ เฮ้ยลืมไปมันจะฮิวด้วย โอ้โหแล้วเนี่ย พอเลือดเต็มมันไม่มา มันมาตอนเลือดใกล้หมดแหม ดูเลือด ว้ายเลือดจะตายจะตายจะตาย วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งอย่างเดียววิ่งวิ่งวิ่ง แทง เอามันหนีมันหนีเอาไล่ตามไล่ตามไล่ตามฟันไล่ฟันไล่ฟันเรียบร้อย เกือบตายเกือบตายเกือบตาย โอ้ยโอ้เลือดเลือดอ้า คุณครับ คุณครับอุ้ยอินซีเหรอ คุณครับช่วยผมหน่อยครับผมเดินยาก ไม่ไรโอเค เฮ้ยจะมืดแล้วนอนก่อนแล้วกันนอนได้ป่ะดูก่อนนอนได้โอเค <laughs> นอนอยู่ มีอะไรผิดพลาดหรือเปล่านอนไหม น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะทำไมเราตื่นมาตอนมืด อะไรอ๋อโดนตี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 อะไรโดนตี ฮะ อาหารหมดเหรอ เราไม่มีอาหาร น้องแกะอาหาร กดนอน น้องเจอขอโทษด้วย ขออาหารขออาหารขออาหารเนื้อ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  ใช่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  โอ้เกือบอีกนิดเดียว วิ่งอะไรอ่ะ นี่โอ้โห พ่อมดโคตรโหด เจ้าแมงมุม อุ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น ยังไม่ทันได้หิวเลือดเลยนะ อาจจะต้องไปหิวก่อนแล้วนะโอ้โหการนอนที่นี่มันช่างไม่ปลอดภัยเหลือเกิน นอนกัน โอเคตื่นมาตอนเช้าโอเคมอนหายไปหมดแล้ว เออจะตายจะตายน้องแกะจ๋ามันนี่จ้ะ ขอโทษนะน้องแกะมันจะไปนะ น้องแกะ น้องแกะ เอ้ยแกะมาดิลูก ขอร้องอะน้องแก ดูเศษอาหารสิ ดูช่องอาหารโอ๊ยหนีเก่งเหลือเกิน โอ้โห มันยังรอดยังรอดใช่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 เร็ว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 เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ยเกือบ อินทรีฆ่าได้ไหมเนี่ยถ้าฆ่าแล้วได้อาหารนี่ดีมาก แต่อย่าไปยุ่งเลยดีกว่าตัวอย่างใหญ่เลย เลือด1,800ไปเลือด1,000 <laughs> โอ้ตก ทางนั้นเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ทำ quest เสร็จเลยแล้วกันเพราะว่าดูจากท่าแล้วน่าจะนานพอสมควรปะ มามุมแป๊บนึงอย่าเพิ่งฆ่าอย่าเพิ่งฆ่าตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย โอเคเสร็จแล้วพ่อมดครับผมทำ quest เสร็จแล้วครับพ่อมดหายอ๋อพ่อมดหาย เอาหนึ่งต้องไปส่ง quest กว่าจะฆ่าครบ พ่อมดทำ quest เสร็จแล้ว มาส่องเอามังกรมาได้แล้ว ได้มังกรมาแล้ว กด ตั้งชื่อว่าอะไรดี ชื่ออะไรดี <laughs> นี่เอาชื่อนี้ไป ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะแต่ตั้งมั่วๆโอเค ต่อไปอะไร อัปเกรด ไม่ใช่ รับของรางวัลคืออะไรเหรอ ไม่มี ว่ามันขึ้นอะไรแป๊บนึง รับ quest เอ้ยส่ง quest อันนี้ ไหน มันขึ้นว่ามีอันเสร็จแล้วนี่ ไหนอะ นักเล่นอะ ไปดูใหม่ ไม่มีนี่ ช่างเถอะไปต่อไปทำ quest อะไร ต้องให้อาหาร เราต้องหาแกะ หมูไม่ ช่าง อยู่ไหนเนี่ย ทำไมทีนี้ไม่เจอแกะแกะ เฮ้ยไม่เจอแกะ แกะไปไหนคนก็หิวเหมือนกันเฮ้ยเอาตรงนี้เป็นว่าดีปะเฮ้ยดีดีดี โอ้ย นี่อะไรล่ะเนี่ย ไม่น่าโดนนะโดนไม่น่าได้ไม่น่าโดนได้ เอ้ยใช่โดนไม่ได้ อุ้ยโดนเจ็บอะนะเอาล่ะตอนนี้เราหาแกะเราต้องเอาอาหารหาอาหารให้เจ้ามังกรของเรา อยู่ไหนแกะ ตอนนั้นยังเจออยู่เลยนะ มันควรจะอยู่แถวนี้ดิ ทำไมพื้นที่มันไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่แฮะ กำลังบันทึก อาจจะต้องตัด part ไว้เท่านี้ก่อนดูก่อน เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วโหเลือดร้อยเลือดร้อยเลือดร้อยแล้ว เราไม่กลัวหรอก เจ้าหมูป่า คิดว่าเป็นหมูคิดว่าเวล8แล้วคิด ว่าเจ๋งเหรอฮะ ไม่หรอก อ้าวชิบหายแล้วดาบพังมาเด้ถึงดาบจะพังแต่ก็สู้ไว้มา เพื่ออาหาร โอ้ยเหนื่อยกันนะ หยุดวิ่งหนีได้แล้วคนเหนื่อยเหนื่อยเป็นนะเว้ย โอ้ยกลับมา เอ้า เจ้ามังกรเจ๋อมังกรเจ๋อ มังกรหายแล้ว ฮะ มังกรตาย ต้องรอ5 ชั่วโมง แป๊บนึงแป๊บ ถ้าขึ้นอย่างเงี้ยแปลว่ามังกรเรามันตาย ต้องรอ5 ชั่วโมงเหรอ เอ้า มังกรเอาวีดเอ้ย โอ้ถ้างั้นเดี๋ยวขอตัด part ไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ มังกรตายไม่มีอะไรจะทำอะถ้างั้น ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องจบกับ เราอาจจะต้อง อันนี้ก็ ต้องจบขอจบกับต้อง ถ้างั้นเดี๋ยวโอ้จะพูดอะไรวะ พูดไม่ถูกอะ <laughs> ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ขอจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันสำหรับ เกม Block Story น่าจะพูดชื่อถูกแหละมาเดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปเนาะ อันนี้ก็เพิ่งจะเป็นแค่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยเดี๋ยวเราไปสร้างในนู้นในนู้นมันมีบ้านอยู่อุ้ย ดีครับ ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัดไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนบ๊ายบายวู้บายครับ